สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tierlist ในกิจ UCL ก็คือเป็นUCL รอบเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับก็คือรอบรองอะไรพวกนี้ครับ ก็จะไม่มีตัว UCL ของกิจเก่าๆนะก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับที่แบบว่าจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับก็โอเคตัวแรกก็จะเป็น กวาดิโอนะตัวนี้ก็จะเป็น OVR 90 speed ก็จะมีประมาณ 82 ตัวนี้แค่พอเล่นได้นะผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการมาเล่นตอนนี้แล้ว patch แล้วก็พลังงานน้อยด้วยตัวนี้ผมให้แค่ผมว่าตัดเป็น B ไปเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นไลเมอร์ตัวนี้เล่นได้สบายครับตัวนี้นะยังสามารถเล่นได้ OVR บวก1ด้วยนะครับก็ speed มี 85 แล้วก็พลังเกมรับถือว่ายังสวยอยู่สำหรับคนงบน้อยผมว่าซื้อมาเล่นCDM คู่หรือ CDM ตัวเดียวผมว่าสบายอยู่นะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้โอเคอยู่ตัวนี้ก็ไลเมอร์กับ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบาโคล่าตัวนี้ก็ OVR บวกด้วยนะครับก็มีความเร็วแล้วก็มีความพิ้วแล้วก็สามารถเล่น skill ตอกได้แล้วก็สับได้ speed ก็เปิดมา 97 แต่เท้าอ่ะไม่ค่อยดีครับเป็น 35 นะก็เหมาะเอามาเป็นสำรองเพราะว่ามันมีแค่เลี้ยงเร็วเฉยแล้วก็ 3 ดาวด้วยตัวนี้ 3 ดาวนะผมก็ยังให้เป็นแค่ B นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโคเรอาตัวนี้ก็สามารถเป็นเล่นตัวจริงก็ได้ตัวสำรองก็ได้เพราะว่ารูปร่างมันอ่ะผิวด้วยแล้วก็พลังอ่ะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับโคเรอาตัวนี้นะค่อนข้างที่จะผิวอารมณ์แบบเปเล่เลยนะ speed ก็โอเคด้วยนะครับการยิงก็โอเคการเลี้ยงบอลผมว่าสวยด้วยแล้วก็พลังแฝงก็มีพวกร่างกายแข็งแกร่งเหนือชั้นตัวนี้ผมว่า A บวกนะสามารถตีเม็ดส้ม train เวล30เล่นสบายครับตัวนี้ยังมีความคล่องตัวแล้วก็มีความผิวมีลูกดื้อให้เห็นนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดูกูตัวนี้ก็ผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นแล้วมันมาในตำแหน่ง RM นะผมว่าตัดไปได้เลยครับดูกูนะ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นมาซาอุยนะตัวนี้จะเป็น work rate แบบสูงกลางด้วยนะครับเป็นแบ็คขวาของบาเยิร์นก็ speed ก็ประมาณ 95 เกมรับก็โอเคสำหรับงบน้อยผมว่ายังเล่นได้อยู่นะ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางนะครับแล้วก็จะมีพลังแฝงเน้น tackle ด้วยก็เอามาเล่นได้อยู่ผมว่าตัวนี้ให้ A เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมูคิเล่ตัวนี้ผมว่ายังใช้งานได้ชิวๆนะเม็ดแดงเม็ดส้มผมว่ามัน work rate เป็นกลางสูงเป็นแบ็คแบบว่าสายเกมรับนะครับตัวใหญ่พลังแฝงก็จะมีพวกเน้น tackle นะครับก็เหมาะกับเอามาเล่นเกมรับเติมไม่ค่อยสูงสบายครับ A บวกเลย ตัวต่อไปก็เป็นกาลิโลตัวนี้ก็ผมก็ให้แค่ A นะครับแล้วก็ไดเออร์ B แล้วก็โอเซียนตัวนี้เล่นได้อยู่ผมว่าพลังค่อนข้างโอเคอยู่ครับ work rate ก็สวยด้วยแล้วก็ผมให้ A นะตัวนี้อาราบาผมให้ A นะครับแล้วก็ทอสซาตัวนี้ A ครับแล้วก็ดานิโลเปเรล่าตัวนี้ A นะครับแล้วก็เอมิชาตัวนี้ A บวกนะครับเอมิชาตัวนี้เหมือนกุลิตเลยครับแล้วก็วินเซลตัวนี้ B ครับแล้วก็กานาบี้ B ครับ พลังงานน้อยมากๆนะแล้วก็โจเซลูตัวนี้ B ครับ3ดาวเจ้าฟิลิต A บวก แล้วก็แจ็คกิลิต A นะครับแล้วก็เดปรอ A บวกนะครับพลังแฝงเยอะด้วยเล่นกลางได้แล้วก็เบนไวท์ตัวนี้โอเคอยู่สำหรับคนน้อย A บวกนะครับเป็นแบ็กสายเกมรับนะครับ แล้วก็บายฮิมตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะตัวนี้2เท้าด้วย OVR บวกเยอะนะจริงๆอยู่ระหว่างตรงนี้ครับแต่ผมว่าตัวนี้ดีสุดละใน A บวกตัวต่อไปก็เป็นเมนดี้ตัวแจกตัวนี้บวก OVR มา3ตัวนี้ S เลยครับตัวนี้ S เลยเมนดี้นะครับอาดายิมี่ผมว่าแค่ A บวกนะเอาไปเล่น RM ได้นะครับเอาไปเล่น RM ก็สายพิ้วนะครับวิ่งไวลูนินผมให้ S นะผมว่าทรงมันดีมากๆพอเซฟได้นะครับแล้วก็ฮาเวตตัวนี้ผมให้แค่ A แล้วก็เดยองตัวนี้ A นะครับแล้วก็แฟรงกาเซียตัวนี้ผมให้ A บวกเลยแฟรงกาเซียตัวนี้ เล่นได้ speed แบบร้อยกว่านะครับแล้วก็ลาฟินยาตัวนี้ผมให้ S เลยใครมีอยู่อะใครมีแลกเก็บไว้นะผมว่าใช้สบายนะลาฟินยามีเลี้ยงเร็วนะตัวนี้นูโน่เมนเดส S นะครับแล้วก็เดปายตัวนี้A บวกนะครับเท้าไม่ค่อยดีซาเน่ตัวนี้แค่ A นะครับพลังงานน้อยมากๆซานโชตัวนี้ให้ B นะครับคูลูมุยนี่ตัวนี้ผมให้ S นะนี่คูลูมุยนี่ใครมีอยู่เอามาใช้งานตีได้นะคูลูมุยนี่นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเจ้าคาเซโลตัวนี้ให้ A บวกนะครับแล้วก็ได้อีกได้ เดลิท S นะครับพลังแฝงเยอะมากถ้าเกิดเป็นตัวยูโรเนี่ยพลังแฝงหายนะครับตัวนี้แต่พลังแฝงครบหมดละ แล้วก็โรดิโกตัวนี้ผมให้เป็นS นะครับโรดิโก S เลยแล้วก็ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็กตัวยืมของเชลซีที่ดอร์ทมุนด์ยืมมาครับก็คือมาเซนหรือว่าอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันนะเป็นมาเซนแล้วกันเป็นแมทเซนหรือมาเซนนะสักอย่างตัวนี้ผมให้ S นะสำหรับคนที่เล่นหลัง5นะครับเข้ากับแผนไม่ถ้าเล่น LB ผมไม่แนะนำนะครับเล่นเฉพาะหลัง5เท่านั้นนะเอาตรงตำแหน่งไปเลยเพราะว่ามันเป็นแบบว่า boost เป็นแบบว่าสายเติมด้วยครับ boost มัน up เป็นเรื่องของการเลี้ยงนะเป็นหลักเลยนะครับเป็นนี้ตัว S เลยนะครับแล้วก็วิตินยาตัวนี้ผมแค่ A บวกนะตัวนี้ใครอันนี้ตัวเกลือเลยครับวิตินยานะครับแล้วก็ เฮลิเคนตัวนี้ S บวกเลยเล่นได้ทุกโหมดเลยเฮลิเคนตัวนี้สบายฮะใช้ได้งานสบายเลยครับถนัด2เท้าด้วยแล้วก็4ดาวนะครับถ้าเกิดเป็นตัวยูโรเนี่ยก็จะเป็น3ดาวผมว่าสามารถซื้อตัว TS หรือว่าตัว UCL ได้เลยนะแล้วแต่เราชอบสีกาเลยนะครับฟรีโฟเดนตัวนี้ RW เป็นโฟเดนที่ดีที่สุดละตัวนี้ S บวกเลยนะครับใช้งานแบบชิวๆเลยอัพสายฟ้าโฟเดนล่างนี้ถ้าเกิดได้อัพสายฟ้าคือโคตรเถื่อนเนี่ยนะครับเนี่ยขออภัยด้วยไม่ได้เลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็ลูดิเกอร์ตัวนี้ผมให้ S บวกนะลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์ S บวกเลยนะครับก็ ผมว่าเรื่องของการวิ่ง tackle เนี่ยผมว่าลูดิเกอร์ตัวนี้มันวิ่งไวมากๆครับแต่ต้องระวังเรื่องของการเข้าพวดนิดนึงแต่เรื่องของ stat เนี่ยความลงความไวการเล่นเกมลงเกมรับเนี่ยผมว่าสบายนะ S บวกเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น เซบาสเตียนตัวนี้ผมให้แค่ S นะครับแล้วก็คาวาเฮาตัวนี้ S บวกเลยนะครับคาวาเฮานะครับดีมากๆนะผมว่า ถ้าเกิด จากที่ผมลองจับมานะผมว่าตัวนี้ดีนะคาวาเฮา UCL นะผมว่า AI มันดีมากเข้าบอลแม่นมากๆนะครับผมว่าเป็นตัวที่แบ็คขึ้นมาเบียดพวกวอลเกอร์คาร์ลเบโตแล้วก็ฟิล์มปงได้เลยนะครับเป็นคาวาเฮานะครับ S บวกเลยแล้วก็มัดฮุมเมลผมให้แค่ S นะครับมัดฮุมเมลนะ work rate กลางๆนะครับแล้วก็แต่เอามาเล่นได้นะผมว่าแต่มันไม่ค่อยน่าเล่นครับ work rate กลางๆด้วย วินิซูอุสตัวนี้ S บวกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น เป็นร่าง TS เนี่ยมันจะมีเลี้ยงเร็วแต่ตัวเนี้ยจะเป็นพลังแฝงที่แบบว่าเหมือนตัว TS ตัวรอง ถ้าเกิดซื้อจริงๆผมว่าไปซื้อตัว TS ดีกว่า แต่ถ้าใครชอบการ์ดหรือว่าเล่นตรงตำแหน่งนะผมว่าจัดได้ครับเวเนซุสนะครับเพราะว่ามันไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ก็ยังวิ่งไวอยู่ไม่มีปัญหานะยังวิ่งไวอยู่ครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโกเบลครับอันนี้ก็จะตอนนี้เป็นโกโนหนึ่งแล้วโกเบล UCL นะครับตอนนี้เป็นโกโนหนึ่งแล้วเรื่องของลูกปฏิหารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยโกเบลขึ้นชื่อในเรื่องของการเซฟอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเบลลิงแฮม UCL ตัวนี้เป็นเบลลิงแฮมที่ดีที่สุดละสามารถอัพเลี้ยงได้เป็นสามารถเล่นเกมรับได้เกมรุกก็เด่นนะครับเพราะว่าสามารถอัพเลี้ยงได้นะครับก็ มีประมาณนี้สำหรับรายชื่อ UCL ที่ผมให้ S บวกนะก็จะมีเฮลิเคนโฟเดนลูดิเกอร์คาวาฮาวินิโกเบลแล้วก็เบลลิงแฮมนะครับส่วน S ก็จะมีเมนดี้เนี่ยลูนินแล้วก็ลาฟินยานูโนเมนเดสคูลูมุยนี่เดลิตนะโรดิโก้ตัวนี้เอาไว้เล่น LW ได้นะครับหรือว่าหน้าคู่ก็ได้นะแล้วก็มาเซนอะไรสักอย่างครับเซบาสเตียนแล้วก็มัตฮุมเมลนะครับส่วน A บวกเนี่ยจริงๆผมว่าก็ยังพอเล่นได้ไม่กี่ตัวนะพวกโคเรอามูคิเล่เนี่ยเล่นได้แฟรงกาเซียตัวแจกนะครับแล้วก็บาฮิมเนี่ยครับเบนไวท์เนี่ยโอเคเลยก็เจ้าคาเซโลเนี่ยน่าเล่นนะครับนอกนั้นผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจแล้วส่วน A ลงไปเนี่ยผมว่าไปเล่นกิจพวกยูโรเลยดีกว่าแล้วก็ B เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็ มีประมาณนี้สำหรับกิจ UCL นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมาไวไปไวเลยครับขอบคุณมากครับเจอใหม่ครับ